สายตาทุกคู่จงมองมา นี่คือดอกไม้งามที่ราคาแพงที่สุดของหอบุพชาติ See for yourself.
คิดแล้วกลุ้ม คิดแล้วกลุ้ม คิดแล้วกลุ้มกลุ้มใจ กลุ้มใจกลุ้มใจ กลุ้มอยากมีเงินทอง กลุ้มอยากจองที่ดิน กลุ้มอยากมีทรัพย์สิน มีที่ดินสักห้าพันไร่ กลุ้มอยากมีรถเบนซ์ กลุ้มอยากเป็นคนดัง กลุ้มอยากมีสตังค์ให้นิ้วนางได้เป็นคุณนาย คิดแล้วกลุ้ม คิดแล้วกลุ้ม คิดแล้วกลุ้มกลุ้มใจกลุ้มใจกลุ้มใจ กลุ้มอยากเป็นนางงาม ให้คนตามคอยตื้อ ถ่ายรูปลงหนังสือ ให้คนลือข้างลือกันมากมาย กลุ้มอยากใส่แหวนเพชร ไอ้ที่เป็นโลโก้ กลุ้มเมื่อได้ใส่โชว์มันคงโก้จริงๆให้ตา คิดแล้วกลุ้ม คิดแล้วกลุ้ม คิดแล้วกลุ้มกลุ้มใจ กลุ้มใจกลุ้มใจ กลุ้มเมื่อนอนคนเดียวกลุ้มใจเปลี่ยวชอบคน กลุ้มอยากมีสักคน มีสักคนละมานอนไกลๆ กลุ้มจริงๆเชียวนะ กลุ้มกลัวจะไม่นาน กลุ้มว่าไม่กี่วัน รักที่มันก็จะกลับลา คิดแล้วกลุ้ม คิดแล้วกลุ้ม คิดแล้วกลุ้มกลุ้มใจ กลุ้มใจกลุ้มใจ ขอเสียงหน่อยแล้ว ขอเสียงปรบมือกับพระเอกสุภพดีนะครับ อยากมีเงินทอง อยากจองที่ดิน อยากมีทรัพย์สิน มี ดินมานั่งไกลๆกลุ้มอยากใส่แหวนเพชรให้ที่เพชรโตๆเมื่อเราได้ใส่คอมันคงโอ้จริงๆให้ตาย คิดแล้วกลุ้มคิดแล้วกลุ้ม คิดแล้วกลุ้มกลุ้มใจกลุ้มใจกลุ้มใจ มานอนคนเดียวอะกลุ้มใจเปลี่ยวชอบคนกลุ้มอยากมีอีกคนไปสักคนแล้วมานอนไกลๆกลุ้มจริงๆเชียวนะ กลุ้มกลัวจะไม่นานกลุ้มบอกไม่กี่วันรักนี้มันก็จะกลับกลาย คิดแล้วกลุ้มคิดแล้วกลุ้ม คิดแล้วกลุ้มกลุ้มใจกลุ้มใจกลุ้มใจ คิดแล้วกลุ้ม กลุ้มจริงๆนะเนี่ย กลุ้มจริงๆที่พี่ประสิทธิ์ให้มาเล่นแบบนี้ ก่อนที่จะชมการแสดง ต้องขอชี้แจงก่อนนะ จริงๆแล้วงานเนี้ย ต้อมจะเล่าให้ฟัง ต้อมถูกพี่ประสิทธิ์ติดต่อดีลให้มาเป็นพระเอกของมหกรรมครั้งนี้ และได้เล่าเรื่องทุกอย่างวางบทไว้เรียบร้อย ผ่านมาไม่ถึงสามวัน ก่อนถึงงานไม่ถึงอาทิตย์ โทรหาต้อมกลางดึก ปรึกษาเสียงแบบว่าตื่นเต้นมากเหมือนมีเรื่องร้าย นางเอกที่วางตัวไว้ อุบิเหตุมาไม่ได้ แล้วบอกว่าขอร้องต้อมเป็นนางเอกให้พี่หน่อย คำแรกที่ผมอุทานออกมา เชี่ยแล้ว คือ แล้วเขาไม่ฟังอีลาค่าอีลงว่าเรารับปากจะเล่นให้ไหม เขาเล่าบทนางเอกตั้งแต่ต้นยันจบให้ผมฟังหมดเลย ไอเราก็ฟังหูซ้ายทะลุหูขวา อุ้ยฝาขวา วินาทีที่เขาเล่า ทุกอย่างมันตีกันอยู่ในหัว จะเล่นไหม เป็นยังไง ใส่ชุดกูจะเป็นยังไง จะออกมาเป็นยังไง แต่ด้วยสปิริตของการเป็นนักแสดงและศิลปินที่ดี ที่พระเอกต้อมนิรันดร์อยู่ในวงการลิเกมานาน ปณิธานตนแล้ว การเป็นศิลปินที่ดีจะต้องเล่นได้ทุกบทบาท ต้อมจึงตกปากรับคำที่จะมาเล่นเป็นนางเอกของเรื่องให้วันนี้ แต่มีสิ่งเดียวครูอาจารย์ อธิการบดี คณะผู้ใหญ่ทุกท่าน และ เอฟ ซี ของศิลปินทุกคน รวมถึง เอฟ ซี ของต้อมด้วย แล้วก็ เอฟ ซี น้องโตโต้ ต้อมเป็นพี่ชายของน้องโตโต้ศิลปินช่องวัน อยากให้ทุกคนเชื่อในบทบาทว่าต้อมเป็นนางเอกที่ชื่อกระถิน แล้วมามาดูว่าท้องเรื่องบทบาทวันนี้จะเป็นอย่างไร อยากได้อย่างเดียว คือเสียงปรบมือเสียงกรี๊ดเป็นกำลังใจให้ต้อมหน่อยครับ ลำบากลำบนชีวิตมาก ต้องถูกรีเมคให้เป็นนางเอกหน้าใหม่ ที่กำลังสดใส ไว้สาว ให้รับบทเด่นเป็นดาว มันก็ต้องแพรวพราวน้องพี่ จะรับบทไหน ถึงไม่ถนัด แต่ก็ไม่ขัดไม่เขิน เล่นให้น้องพี่ดูเพลิน ท่านอย่าประเมินจึงมี นางเอกเซอร์ไพรส์ที่ใครๆรำพัน ก็คือต้อมนิรันดร์กลั้นชลี
เสียงปรบมือดังๆนะครับเป็นกำลังใจให้กับนางเอก ตามราคาสูงนะครับพี่แวน น้องต้อมนิรันดร์ เพ็ญศรีครับ